สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGame นะตอนนี้อยู่กับแคทจู KruJazz อีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่เกมน่ารักน่ารักเกมหนึ่งฮะของค่าย อะไรนะเรวิโอหรืออะไรสักอย่างที่ทำ Angry Bird นะฮะ กับ Tiny Thief นะฮะหรือขโมยตัวจิ๋วนั่นเอง โอเคผมเล่นไปบ้างแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่นใหม่ให้ดูกัน เพราะว่าอันนี้มันเป็นการสอนนะเฮ้ย แอปเปิล ขโมยไปแล้วนะทหารเลยไล่จับนะครับ โอ้ในเรื่องน่ารักมาก ขโมยตะกร้าครับ ปิ๊งปอง ไปเคาะกึบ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  เซกุระเงียบ <laughs> Goodbye เรียบร้อยครับกระโดดตบเท้าหนึ่งที เรียบร้อย โอ้โหอะไรอ่ะ ฉีกแป๊บ <laughs> ป้ายโฆษณาเต็มหมดเลยฮะ ป้ายประกาศจับชิบหายแล้วแค่ขโมยตะกร้าปิกนิกเลยนะ โอ้ชีวิตย่ำแย่ อะไรวะ จุกดิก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  เอาขึ้นอึบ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  ยังไงต่อวะ นี่ครับ โอ้ ไอ้เหี้ยไม่หัวทิ่ม เล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ก็ยังขำอยู่นะ เท่ดีอ่ะ โอ้เก็บแค่นี้จะไหวเหรอแล้วไอ้ที่มันติดๆอยู่เนี่ย ไม่เอาออกอ่ะ ปืด เก็บนี่กลับบ้านได้ไหมเนี่ยไอ้แปลงเนี่ย เอาไม่ได้ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก เย่โอ้โหปลา เอามาฉีกเอามาฉีกเอามาฉีกไอ้กระรอกมันก็มองใหญ่เลย เอาละ นอนอยู่ เอาจะจับผีเสื้อไอ้กระรอกไปขวางครับโดนไล่จับซะงั้น หาเรื่องจริงเลย แล้วกินนี้เราต้องเก็บกระรอกด้วยนะฉะนั้นเห็นกระรอกอยู่ไหนก็กดครับ ล่วงไปเลยทีเดียว อันนี้ กึ๊บอึ๊บเอาไม่ออกฮะ เอากุญแจก่อน ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กขึ้นไป กระโดด วับ โอ้โห กดกึ๊บ ผมไม่ได้เปิด cursor นะฉะนั้นจะเห็นว่า จริงๆแล้วผมเอาเมาส์กดตรงไอ้จุดที่มันบอกนะ เวลาไอ้ส้มๆมันขึ้นมาก็กดที่ส้มๆมา ไขเลย เก็บ เปิดปล่อยน้องผีเสื้อไป สู่อิสรภาพสู่ความเบื้องว้างอันไกลโพ้น <laughs> ไปต่อเลยฮะตีลังกาม้วนหน้าหนึ่งที นี่ล่อเลยฮะ เฮ้ยยึดอาหาร ยึดเสบียงโอ้ผู้คนต่างพากันหิวโหยนะฮะ ไอทหารพวกนี้มันแย่จริงเลยพระผา ฮึบ อันนี้ต้องระวังครับ เพราะมันจะเคาะเฮ้ยกระรอกเจอแล้ว มันจะเคาะเป็นสัญญาณบอกว่ามันกำลังจะหันหน้าครับ แหม ใจดีจังเลยอุตส่าห์เคาะบอกกูด้วย จุกดิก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  หยิบแมป เรียบร้อย ปึ๊ดเอ้าเฮ้ย อะไรอ่ะ มุดดินหนีเลยเฮ้ยผมว่าผมทันนะเมื่อกี้ อึ๊บ รอรอรอ ใจเย็นใจเย็น ไปแล้ว กิ๊กกิ๊กเรียบร้อย ตื้อตื้อ นี่ เอ๊ชาวบ้านเด็กๆได้กินอาหารเต็มที่นะฮะ โอ้โหนั่งรถลุงมาครับอ้าวลุงเจอทหารครับเลยแอบตัวซ่อนไว้นะฮะสุดท้ายลุงโดนขโมยของหมดเลย ไปเอารถลุงขึ้นมา เปิดทำไมเหรอเปิด ไอ้ขวานจะไม่หันนะ ขึ้นไป เก็บมา อ๋อเป็นของพิเศษนะฮะ ในด่านก็จะมีของพิเศษอยู่ด้วยนะครับผม จุกดิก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  เฮ้ย จะอุ้ม นี่กระรอกนี่จิ๋วพวกพุ่มไม้นั่นเองนะฮะ โอเคทีนี้เหลือแต่ขวดน้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้งลุงกลับมานะฮะ หันไป จิ๊บนี่ ตามหลังติดติด จิ๊บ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  ปีนลบปุ๊บ โอ้โหยิ่งกว่า Splinter Cell ครับ แน่เป็นไงล่ะ <laughs> ช่วงนี้เขาเล่นเกมหนักๆกันต้องเล่นเกมเบาๆนะครับ นี่โอ้ได้ของพิเศษด้วยครบ3อย่างนะลุงดีใจครับ แม่งโดนขโมยทั้งคันรถเลยเพิ่งกลับมาขวดเดียวครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปมันก็จะเข้าเนื้อเรื่องหลักแล้วนะอันนี้คือ First Lesson นั่นเองจบไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเข้ามาต่อกับ The Lumbering Stomach นะฮะ ยังไงก็ไว้มาเล่นกันต่อในคราวหลังนะจ๊ะ สั้นๆเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับผมวันนี้สวัสดีครับขอบคุณ Family Game ด้วยนะครับที่ซื้อเอ๊ะขอโทษลืมชื่อร้านคุณไว้ <laughs> ก็ดู ตามต้นนะฮะ กับ ตอน intro นะ ก็ขอบคุณทางคุณไว้มากนะเจ้าของร้านนะครับที่ สนับสนุนเกมนี้มาให้เล่นนะครับผมชอบเกมนี้ตั้งแต่เห็นในแท็บเล็ตแล้วนะ พอมันลงใน Steam ก็อยากได้นะครับผมยังไงก็ สนใจเกมดีๆก็อย่าลืมไปดูกันได้ที่ร้านของเขาเลยนะครับผม เกมดีๆราคาถูกมีเยอะแยะมากมายนะครับผมอย่าลืมไปดูนะครับผมสวัสดีครับ